เรื่องที่คุณกำลังจะฟังต่อไปนี้ ไม่มีภาพ แต่บางคนบอกว่า ฟังจบแล้ว นอนไม่หลับ
เรื่องนี้เกิดขึ้นกับคุณตี ในช่วงที่เขารับงานเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกะดึก ที่อาคารห้องพักแห่งหนึ่งในต่างจังหวัด
อาคารนี้มี4ชั้น เก่าและเงียบสงบมาก โดยเฉพาะชั้น 4 ที่แทบจะไม่มีใครพักอยู่เลย พวกเขาปิดไฟที่ชั้นนั้นตั้งแต่เที่ยงคืน
คืนแรกๆ ไม่มีอะไร คุณตีแค่ทำหน้าที่เดินตรวจตามปกติ แต่สิ่งที่เขาได้ยินบ่อยๆ คือเรื่องเล่าเกี่ยวกับห้อง 403
ห้อง 403 เป็นห้องที่ถูกล็อกตายมาหลายปี ไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่พนักงานทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่พูดถึง พวกเขาแค่บอกว่า เป็นห้องว่างที่ไม่ว่าง ถ้าขึ้นไปชั้น 4 ตอนดึก อย่าเข้าใกล้ประตูบานนั้นเด็ดขาด
คุณตีเป็นคนไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ จนกระทั่งคืนที่3เขาต้องขึ้นไปซ่อมระบบเซ็นเซอร์ดับเพลิงที่ชั้นบนสุด
อุณหภูมิที่ชั้น 4 มันผิดปกติ มันเย็นจัด เหมือนเครื่องปรับอากาศเปิดไว้ตลอดเวลา ทั้งๆที่ไม่มีห้องไหนเปิดไฟเลย
เขาเดินช้าๆ ไปตามทางเดิน เพื่อไปที่มุมอาคาร ห้อง 403 อยู่เกือบสุดทางเดินด้านขวา
ขณะที่กำลังเดินผ่านห้องอื่นๆ จู่ๆ เขาก็รู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองออกมาจากรูกุญแจด้านข้าง
เขาพยายามบอกตัวเองว่า นั่นคือความเหนื่อยล้าและความหวาดระแวง จนกระทั่งเขามาถึงหน้าห้อง 403
ประตูไม้บานใหญ่ เก่ากว่าบานอื่น มีการติดเทปกาวสีดำหนาๆ ไว้ตามขอบบาน เหมือนพยายามจะปิดผนึกอะไรบางอย่างไว้ข้างใน
คุณตีต้องเดินผ่านประตูบานนั้น เพื่อไปซ่อมเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงหัวมุม ห่างกันแค่ไม่กี่ก้าว
เขาเริ่มทำงาน ขันน็อต ตรวจสอบสายไฟ สมาธิทั้งหมดอยู่ที่งาน เพื่อไล่คิดฟุ้งซ่านออกไป
และในระหว่างนั้นเอง เขาก็ได้ยินมัน
เสียงแผ่วเบามาก เหมือนเสียงน้ำตาที่ตกลงบนพื้นพรม หรืออาจจะเป็นเสียงสะอื้นไห้ที่ถูกอัดอั้นไว้
คุณตียืนนิ่ง หยุดหายใจ เขาแน่ใจว่าเสียงนั้นมาจากข้างในห้อง 403 ห้องที่ว่างเปล่า
เขาค่อยๆก้าวถอยหลัง เพื่อถอยห่างจากผนึกสีดำนั้น
เขาคิดว่าเขาควรจะลงไปแจ้งผู้จัดการ
แต่ขณะที่เขากำลังจะหันหลัง เสียงนั้นก็เปลี่ยนไป มันไม่ใช่เสียงสะอื้นอีกต่อไป
มันกลายเป็นเสียงที่ตั้งใจจะให้ได้ยิน เสียงกระซิบ มาจากข้างหลังประตูไม้บานนั้น
มันเป็นภาษาไทย แต่ฟังไม่รู้เรื่อง เหมือนคำพูดที่ถูกทำให้บิดเบือน เน้นย้ำด้วยความเจ็บปวด คุณตีสาบานว่า เขาได้ยินชื่อตัวเองถูกเรียกซ้ำๆด้วยเสียงที่เหมือนดังมาจากตรงหน้าเขา แต่ที่น่ากลัวที่สุดคือ เสียงนั้นไม่ได้มาจากในห้อง มันดังมาจากข้างนอก
เขาไม่ได้รอ ไม่ได้มองกลับไป คุณตีวิ่ง วิ่งลงบันไดสี่ชั้น โดยที่ไม่สนใจเสียงเรียกจากด้านบนอีกเลย เขาไม่เคยเจออีกเลย แต่ก็ไม่เคยเหมือนเดิม ถ้าชอบเรื่องเล่าหลอนๆแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องเรื่องเล่าข้างเตียง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สวัสดีครับ